สวัสดีครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมมี เหรียญนะครับพระธาตุสบฝางนะครับ พร้อมบูชาเนาะเป็นเลี่ยมกรอบเงินนะครับกรอบเงินชุบทองนะครับ มา แบ่งแบ่งปันนะครับ แบ่งปันพี่ๆได้เช่าหาบูชากันนะครับ แบบพร้อมบูชาเนาะนะครับ แล้วก็เป็นบล็อกนิยมด้วยนะครับ เป็นบล็อกลึกเนาะนะครับ เหรียญก็สภาพผิวสวยเลยนะครับ เป็นเลี่ยมเงินชุบทองนะครับ แล้วก็เป็นแบบเลี่ยมกันน้ำแล้วนะครับนี่ ประมาณนี้พระธาตุเจดีย์เต็มๆเลยนะครับ แล้วก็มีผิวลุ้งๆเนาะ รุ่นนี้นะครับจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับสร้างตอนที่หลวงปู่ท่านมาจำพรรษาที่ ที่วัดพระธาตุสบฝางนะครับอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ รุ่นนี้จะจะสร้างอยู่ด้วยกันอยู่สามบล็อกนะครับ จะเป็นบล็อก สายฝนนะครับ แล้วก็บล็อกลึกอีกบล็อกก็จะเป็นบล็อกวงเดือนนะครับ ก็แพงสุดก็ก็จะเป็นวงเดือนเนาะสำหรับราคากลางๆก็จะเป็นบล็อกลึกนะครับ แล้วก็ราคาลงมาอีกก็จะเป็นบล็อกสายฝนนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปเนาะนะครับ ตามสภาพตามบล็อกนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับจะสร้างแค่เนื้อทองแดงเนื้อเดียวนะครับ สร้างแค่เนื้อทองแดงเนื้อเดียวเนาะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับนำแจกจ่ายในครั้งนั้นนะครับ น่าจะประมาณ สามสิบ บาท ยี่สิบ หรือ สามสิบ บาทนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเนาะ หรือไม่ก็ หกสิบ บาทนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ในครั้งนั้นก็ไม่เกินร้อยเนาะนะครับ นำนะครับนำออกมาแจกจ่ายบูชาในครั้งนั้นนะครับ ในปีนั้นเนาะ นะครับนี่ อันนี้คือไม่ต่อโค้ดนะครับ จะมีทั้งแบบต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดเนาะนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับ ต่อโค้ดไม่ต่อโค้ดนะครับ ก็มีมีอยู่ในทุกบล็อกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายฝนนะครับ บล็อกลึกหรือว่าวงเดือนนะครับ ก็จะมีแบบทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเลี่ยมเงินนะครับ เลี่ยมเงินยกซุ้มเนาะนะครับ เลี่ยมเงินนะครับ ชุบทองนะครับ กรอบเงินเห็นไหมนะครับ หนานะครับ หนา อ่าเป็นเงินเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ พร้อมให้พี่ๆได้บูชากันเลยนะครับ และคือรุ่นนี้มีเกณฑ์นะครับ รุ่นนี้ก็จะอ่าเป็นเหรียญที่นิยมนอกวัดด้วยนะครับ เป็นเหรียญห้าเบญจภาคีนอกวัดนะครับ ที่ได้รับความนิยมเนาะนะครับ ที่เป็นเหรียญนอกวัดและได้รับความนิยมนะครับ มาเป็นอ่ารองอันดับนะครับ ในวัดประดู่เนาะนะครับ สภาพเหรียญนะครับสวยมากนะครับ ประมาณนี้ด้านหน้าทางด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่โต๊ะครึ่งองค์นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปีพศนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับนี่ ด้านหลังก็จะเป็นพระธาตุสบฝางนะครับ รูปเหมือนของพระธาตุสบฝางเนาะตรงนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับบูรณะวัดพระธาตุสบฝางนะครับอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ องค์นี้ผิวสวยนะครับ ผิวจริงสวยมากนะครับ นะครับนี่เหรียญแท้จะประมาณนี้เลยนะครับ มีเป็นเส้นเป็นเสี้ยนนะครับ แล้วก็ ตรงคอนะครับ ตรงข้างแก้มเนาะของหลวงปู่หลวงปู่ท่านนะครับ จะเป็นเส้นนะครับ เป็นเสี้ยนนะครับ วิ่งสาดกระจายออกมาจาก จากแก้มนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเม็ด เม็ดไข่ปลานะครับ บริเวณนี้เนาะ สำหรับ บล็อกลึกนะครับ บล็อกลึกหรือว่าบล็อกลึกสองขีดนั่นเองสำหรับสองขีดก็มาดูตรงคำว่าหลวงนะครับ ใต้คำว่าหลวงจะมีขีดอยู่สองเส้นเนาะนะครับ ก็เรียกกันในนามบล็อกลึกสองขีดนั่นเองนะครับ เห็นไหมพื้นผิวเหรียญนะครับ สาดกระจายผิวนะครับเรียบนะครับแน่นตึงนะครับ คมติดชัดนะครับ องค์นี้ผิวสวยมาก นะครับนี่ประมาณนี้เลย สังคตินะครับยันนะตรงนี้ก็จะเป็นใบหน้านะครับของ หลวงปู่โตท่านนั่นเองนะครับ พี่ๆท่านใดมีน้องยินดีรับเช่านะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ สวยมาก นะครับสวยมาก ประมาณนี้นะครับโดยรวมนะของเหรียญนะครับ สวยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินชุบทองนะครับ ยกซุ้มนะครับอ่านี่ประมาณนี้ ด้านหลังก็จะเป็นเจดีเนาะนะครับ ผิวสวยมากนะครับ ผิวติดลงลุงเลยนะครับ อันนี้คือเหรียญเก็บสภาพมาดีนะครับ สภาพเก็บมาดีเลย นะครับ นี่เห็นไหมเสี้ยนเส้นนะครับสาดกระจายนะครับ ความคมนะครับบ่งบอกถึงความคมของ ของเหรียญนะครับ ของเหรียญรุ่นนี้เนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่ๆท่านใดมีนะครับ หรือว่าสนใจเช่าหาบูชาก็ ติดต่อนะครับ เข้ามาได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมใต้พระธาตุเจดีย์นะครับ ใต้เจดีย์เห็นไหมผิวลุ้งๆนะครับ มีเส้น นะครับ คมๆเลย สำหรับองค์นี้นะครับน้องเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันนะครับ นี่สวยนะครับผิวสวยองค์นี้ผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับรีบทักรีบโทรนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่พร้อมบูชาเลยนะครับเป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยนะครับ มาต่อกันอีกองค์นะครับ องค์นี้นะครับบล็อกลึกเหมือนกันนะครับแต่ผิวจะออกแห้งๆหน่อยนะครับผิวจะไม่ได้ ลุ้งๆนะครับไม่ได้วิงไม่ได้ลุงเนาะผิวอันนี้แล้วแต่ความชอบของ พี่ๆกันเลยนะครับแต่นะครับความคมของเหรียญนะครับนี่เป็นเส้นนะครับเส้นตรงคอ แล้วก็เม็ดนะครับไข่ปลาตรงพื้นเหรียญนะครับ นี่คำว่าหลวงจะมีขีดอยู่สองขีดนะครับคำว่าหลวงนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดพระธาตุสบฝางนะครับอันนี้ก็สวยเหมือนกันอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ อันนี้ก็จะได้จมูกโด่งมานิดนึงนะครับ นี่อันนี้แล้วแต่พี่ๆชอบกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับจะสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับอันนี้คือเททันหลวงปู่โต๊ะท่านเสกนะ และราคายังยังไม่ข้ามหมื่นนะครับก็เป็นพระเครื่องที่น่าใช้น่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นเหรียญที่นิยมนอกวัดนะครับ นิยมนอกวัดห้าเหรียญก็จะมีเหรียญพระธาตุสบฝางนะครับเหรียญอาร์มวัดบ้านน้อยนะครับเหรียญ สายฟ้านะครับเหรียญอะไรอีก เหรียญวัดถ้ำสิงโตทอง นะครับ หมดหรือยัง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีเหรียญ อ่า เหรียญพระธาตุสบฝางหนึ่งนะครับเหรียญบุอ่า เหรียญสายฟ้าสองนะครับเหรียญวัดถ้ำสิงโตสามนะครับเหรียญบ้านน้อยสี่นะครับอีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นเหรียญศิลขันธารามนะครับก็จะเป็นเหรียญห้านิยมนอกวัดนั่นเองนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะที่ลองมาจากอของในวัดนะครับ ก็จะเป็นเหรียญห้ารุ่นนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่เจดีคมๆนะครับเส้นนะครับเสี้ยนศาสตร์กระจายนะครับ ทั่วทั้งเหรียญนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดมีน้องก็ยินดีรับเช่านะครับ นี่ประมาณนี้เนาะนะครับก็นะครับองค์นี้ อ่าองค์นี้ก็จะ ราคาก็จะเบาลงมานิดนึงนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเป็นเลี่ยมเงินชุบทองกันน้ำเหมือนกันนะครับ เป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับกันน้ำกันเหงื่อได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ องค์นี้ สี่พันแปดร้อย นะครับ อันนี้แล้วแต่พี่ๆชอบกันเลยเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ